โศกนาฏกรรมแห่งสายน้ำ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟัง โศกนาฏกรรมแห่งสายน้ำ ณ จวนผู้รั้งตำแหน่งเจ้าเมืองปากยม ชายหัวล้านรูปร่างเตี้ยล่ำจ้ำเดินด้วยอาการโกรธดังไฟฟอน หน้าตึงเมื่อนึกถึงเจ้าคนต่างถิ่นที่พูดจากล่าวหาประจานตนต่อหน้าทานกำนัน ไอ้อาจารย์ไกรเอาไว้ให้จระเข้เจ้าถูกจัดการเสียก่อนเถอะ หมื่นเสือคำรามในคอ ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันอยู่ในที หมู่เพิ่มสมุนคู่ใจรีบเข้ามาพะเนาพะนอคิดว่าจะได้ความดีความชอบที่คิดข้ออ้างไอ้นายพ้นข้อกล่าวหา ทว่ากลับไม่เป็นดังหวัง ไอ้เพิ่ม เพราะเองแท้ๆไหนบอกว่านางอ่อนมันตายแล้วทำไมมันกลับไปตะกายฝั่งร้องให้คนช่วยได้ เกือบซวยกันหมดแล้วไหมล่ะ ผู้รั้งเมืองร้องด่าทีบลิ้วล้อจนร่างปลิว พุทโธพี่เสือก็ตอนนั้นมันไม่หายใจจริงๆใครจะไปรู้ว่ามันจะฟื้นขึ้นมาอีกแถมรอดจากไอ้เข้เสียอย่างนั้นแต่เราจะกลัวไปทำไมล่ะพี่ในเมื่อพยานรู้เห็นว่าพี่ฆ่านางอ่อนก็ไม่มี แถมกรรมการก็พวกเราทั้งนั้น มีหรือที่ผิดมันจะย้อนมาถึงตัว หมู่เพิ่มรีบแก้ตัวแต่เมื่อเห็นผู้เป็นนายเงื้อขาอีกรอบก็ต้องรีบถอยฉาก ไม่มีพยานหรือวะก็ไอ้ที่มันบรรยายเป็นฉากๆให้ชาวบ้านคิดว่าข้าเป็นคนทำนั่นแหละเรียกว่าอะไร มันเอาผิดเราไม่ได้ก็จริงแต่ถ้าคนอื่นๆเกิดเชื่อมันมากเข้าแล้วเรื่องไปถึงหลวงจะลำบาก หมื่นเสือยังร้องด่าลูกน้องไม่คลายใจจากผิดที่ทำไว้เพราะตอนนี้ยังเป็นแค่ผู้รั้งตำแหน่งเมือง หาได้มีตราตั้งอย่างถูกต้อง ทั้งคุณหญิงพุทธซ้อนภรรยาอดีตเจ้าเมืองก็ยังเฝ้าจับผิด อาจจะเขียนใบฟ้องส่งหลวงเมื่อใดก็ได้ ขณะที่ชายทรงอิทธิพลยังคงหงุดหงิดและหวาดระแวงจนไม่เป็นอันทำงาน ครู่หนึ่งลูกน้องก็ขึ้นมาบอกว่า หลานอาจารย์ไกรให้ตามไปพบด้วยเรื่องด่วน แม้จะยังขุ่นใจแต่หมื่นเสือก็สู้สะกดกลั้นเอาไว้เมื่อเห็นว่าเป็นเรื่องงาน รีบติดตามเด็กหนุ่มไปพร้อมกับลูกน้องอีกสามคน เมื่อตามไปจนถึงที่ก็เห็นหมอจระเข้ลือชื่อกำลังจุดธูปหน้าซากเจ้าสัตว์ร้ายผู้รั้งเมืองเดินเข้าไปดูใกล้ๆถึงกับผงะ เมื่อเห็นศพจระเข้เต็มวัยที่เหลือเพียงครึ่งตัว น่ะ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 นี่นี่นี่มันอะไรกันอาจารย์ไกร ผู้ทรงอิทธิพลแห่งเมืองปากยมละล่ำละลักถาม เมื่อคืนฉันวางกับดักเอาไว้เจ้านี่มันมาติดกับแล้วจระเข้เจ้าก็คงจะมากินมันอีกที อาจารย์ไกรตอบด้วยสีหน้าเรียบเฉย จะจะจระเข้มันกินกันเองด้วยหรือ หมื่นเสือยังคงแปลกใจ กินสิพวกนี้มันป่าเรียบหมดละแต่ก็ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆหรอกยิ่งอีกฝ่ายเป็นจระเข้ตัวโตขนาดนี้ครับถูกกัดขาดครึ่งตัว ไอ้เจ้านั่นมันปีศาจชัดๆคราวนี้น้ำเสียงอาจารย์ไกรออกจะสั่นอยู่ในทีทำทุกคนหนาวเยือกไปตามๆกัน ประเดี๋ยวไปพบกันที่วัดเถอะเชิญเจ้าสัวไปด้วยฉันจะหารือเรื่องปราบจระเข้เจ้า งานนี้มันเกินแรงฉันคนเดียวจะรับมือไหว คงต้องให้ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน คราวจบจอมพรานแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยาก็กระโดดกลับลงเรือพร้อมหลานชาย อ้าวอาจารย์ไกรแล้วซากไอ้ตัวนี้เล่า ผู้มีตำแหน่งตะโกนถามถึงซากจระเข้ที่ถูกทิ้งไว้ ฉันยกให้จะเอามันไปแขวนประจานที่ไหนก็ตามสบายเถอะ อีกฝั่งตอบกลับมา หน้าที่เผือดสีของหมื่นเสือก็กลายเป็นเขียวคล้ำ โกรธที่ถูกตามมาเพื่อทำการเก็บกวาดราวกับเป็นลูกน้อง เมื่อเข้าช่วงบ่ายหมอจระเข้ผู้พเนจรพร้อมด้วยหลานชายก็กลับมาที่วัดเป็นหนสองของวัน ครั้งนี้มีชาวบ้านมาอาสาช่วยปราบจระเข้มากกว่าวันก่อน คงเพราะเชื่อฝีมือมากขึ้นหลังกวาดล้างพวกจระเข้ที่อาศัยรอบซากเรือ นอกจากชายฉกรรจ์ในเมืองแล้วบรรดาสาวน้อยสาวใหญ่ก็พากันมาห้อมล้อมคอยให้กำลังใจเจ้าทอง แต่ถูกอามันตวาดไล่จึงต้องลงไปคอยที่ด้านล่าง ครู่ถัดมาเจ้าสัวก็ตามมาถึง คนรับใช้ช่วยกันพยุงร่างที่อ้วนใหญ่ขึ้นบันไดอย่างยากเย็น ครั้นเมื่อคนสำคัญมากันพร้อมสรรพดีแล้วชายต่างถิ่นผู้เป็นแกนนำก็ลุกขึ้นกล่าว ขณะทุกคนเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ เอาละทุกคนฉันตัดสินใจแล้วว่าจะสู้กับจระเข้เจ้าตัวต่อตัว อ้าว เสียงอุทานพร้อมๆกันอื้ออึงหลังคำประกาศ ไหนอาจารย์ไกรบอกว่าต้องการให้พวกเราช่วย ชาวบ้านที่อาสาท้วงถามเพราะตั้งใจจะมาช่วยจับจระเข้เจ้า เอาละทุกคนฟังก่อน หมอจระเข้ร่างกำยำยกมือปรามก่อนจะอธิบายต่อ ฉันมาตรองดูแล้วที่หมอสังต้องพลาดท่าเสียทีให้แก่จระเข้เจ้าก็เพราะพวักพะวงกับเหล่าจระเข้บริวารฉันคิดจะตัดปัญหาด้วยการล่อให้จระเข้เจ้ามาสู้กันตัวต่อตัว แล้วอาจารย์จะทำอย่างไรหรือ เจ้าสัวแทรกถามด้วยความสงสัยซึ่งอาจารย์ไกรก็หันไปทางผู้รั้งเมืองแทน หมื่นเสือฉันขอดูแผนที่เมื่อกี้อีกทีสิ หมื่นเสือพยักหน้าส่งแผนที่ให้กับอีกฝ่าย ฉันจะทำพิธีหล่อจระเข้เจ้าไปยังคลองสายนี้ หมอจระเข้ชี้ไปที่จุดหนึ่งบนแผนที่เล่าแผนการต่อ ฉันลองสำรวจดูแล้วล่ะว่าคลองสายนี้เป็นคลองตันไม่เชื่อมกับคลองสายอื่น เลยจะขอให้หมื่นเสือและทุกคนช่วยกันสร้างประตูกั้นไว้ที่ปากคลอง ถ้าจระเข้เจ้ามันตามฉันเข้าไปเมื่อไหร่ก็ให้ทุกคนช่วยกันกั้นประตูเอาไว้อย่าให้บริวารของมันตามมาได้ที่เหลือฉันจะจัดการเองไม่ให้ใครเดือดร้อน อาจารย์จะสู้มันลำพังเท่านั้นหรือ เจ้าสัวถามด้วยน้ำเสียงกังวล มีเจ้าทองหลานฉันช่วยพายเรือก็พอแล้ว อาจารย์ไกรตอบพร้อมกับตบหลังหลานชายซึ่งเด็กหนุ่มมองกลับมาด้วยสีหน้าที่บรรยายไม่ถูก ฮ่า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 ดีกล้าดีฉันนับถือ หมื่นเสือตบเข่าฉาดชอบใจคราวสำทับต่อ ก็อีแค่ประตูกั้นพวกจระเข้ฉันกับชาวบ้านจะทำให้เสร็จวันนี้แหละ อาจารย์ไกรจะได้รีบปราบจระเข้เจ้าไวๆถ้าต้องการข้าวของสิ่งไรก็มาเบิกฉันได้ฉันยินดีช่วยทุกอย่าง เจ้าสัวเสนอตัวช่วยบ้าง ดีถ้าเสร็จได้วันนี้ดังหมื่นเสือว่าฉันกับหลานชายจะจัดการจระเข้เจ้าเสียพรุ่งนี้เช้าเลย เมืองนี้จะได้กลับมาเป็นปกติสุขเสียที อาจารย์ไกรกล่าวเป็นสรุปการหารือ ครั้นจะประไปแล้วหมอจระเข้ผู้อหังการก็ให้หันกลับมาสั่งเพิ่มเติม อ๋อระหว่างที่ฉันหล่อจระเข้เจ้าเข้าไปในคลองหมื่นเสือช่วยอยู่คุ้มลูกน้องคอยเฝ้าไม่ให้จระเข้บริวารมันหลุดเข้ามาได้เชียว แล้วอีกอย่าง อาจารย์ไกรเหลือบมองหลานชายหน่อยหนึ่งก่อนจะพูดต่อ ช่วยห้ามปรามแม่พวกผู้หญิงอย่าให้มาวอแวทำให้ฉันกับหลานชายเสียสมาธิล่ะ ชายผู้สวมมือเทียมพยักหน้าเป็นรับคำสองอาหลานจึงเดินพ้นไปทิ้งให้พวกที่เหลือจัดแจงงานกันตามหน้าที่ พ่อครูจะปราบจระเข้เจ้าไหวหรือ เจ้าทองตัดสินใจถามอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวขณะพายเรือไปยังคลองที่จะใช้ล่อจระเข้เจ้า ผู้เป็นอาจุปากปรามเตือนหลานชายไม่ให้ลืมกฎที่ห้ามคุยกันขณะพายเรือล่าไอ้เข้ ครั้นความเงียบจนอึดอัดเข้าปกคลุมหนุ่มใหญ่ก็ถามกลับไปด้วยเสียงเบา ถามทำไมว่าทอง เด็กหนุ่มเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยเสียงเบาพอกัน ฉันไม่เคยเห็นพ่อครูลำบากใจในการจับจระเข้เท่าครั้งนี้เลย มันทำให้ฉันกลัวไปด้วย พลันได้ยินคำตอบอาเจ้าทองก็หัวเราะเสียงดังจนเด็กหนุ่มสะดุ้งตกใจ ฮ่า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  ทองเอ้ยอาเคยบอกเอ็งแล้วไงว่าคนอย่างอาจารย์ไกรไม่เคยกลัวจระเข้ตัวไหนทั้งนั้น แต่หนนี้ดูต่างไปจากครั้งอื่น เจ้าหลานชายยังไม่คลายใจดีผู้เป็นอาจึงหยิบโซ่ขอของหมอสังขึ้นมาชี้ให้ดูตรงข้อ ไอ้ทองเอ็งดูนี่ถึงจระเข้เจ้ามันจะงับจระเข้ที่มาติดกับจนขาดกลางตัว แต่ข้อโซ่ของหมอสังก็ง้างออกแค่เพียงเล็กน้อย เท่านี้ก็พอคะเนได้แล้วล่ะว่ากำลังมันสักเท่าใด ไอ้ลำพังตัวโตน่ะไม่ได้หมายความว่าจะต้องน่ากลัวเสมอไปดอก แล้วที่พ่อครูท่าทางหนักใจนั่น เจ้าทองถามต่อ ครั้งนี้อามันหัวเราะในลำคอเบาๆตอบออกมา ฮึ่ม ไอ้นั่นน่ะมันแค่การแสดง คำตอบของผู้เป็นอาทำให้เจ้าทองงงหนักจนอามันต้องอธิบายเสริม ทองเอ้ยหมอสังเองก็มีฝีไม้ลายมือพอกับอาลำพังจระเข้เพียงเท่านี้ไม่ทำให้เสียท่าหรอก แต่ไอ้ที่น่ากลัวกว่าจระเข้ก็คือคนนี่แหละ เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าภายใต้รอยยิ้มได้ซ่อนสิ่งไรไว้ ฉะนั้นอาจึงเลือกวิธีเผชิญหน้ากับจระเข้เจ้าเพียงลำพัง และช่วงที่เราสู้กับมันก็ต้องหาอะไรให้หมื่นเสือและพวกยุ่งเข้าไว้ จะได้ไม่มาปัดแข้งปัดขาหรือหลอกกัดเรา เด็กหนุ่มพยักหน้าเบาๆเริ่มเข้าใจว่าเหตุใดอามันจึงขอให้หมื่นเสือคุมพวกสร้างประตูกั้นคลอง เรือลำน้อยแล่นมาถึงปากคลองอันเป็นที่หมาย หมอจระเข้หนุ่มใหญ่ผุดยืนที่หัวเรือโบกมือตะโกนทักทายกลุ่มคนที่หลบร่มตรงโคนไม้ริมฝั่ง หมื่นเสือนี่ยังไม่เริ่มสร้างประตูกันอีกหรือ รอของจากเจ้าสัวอยู่นี่แหละอย่าห่วงเลยฉันจะให้เสร็จทันวันนี้แหละ ชายหัวล้านบนฝั่งตะโกนตอบ เออฉันจะเข้าไปดูในคลองสักหน่อยหมื่นเสือช่วยกันพวกจระเข้อย่าให้มันตามเข้าไปได้ล่ะ วางใจเถอะ ผู้กินตำแหน่งหมื่นรับคำ อาจารย์ไกรและหลานชายนำเรือผ่านไปเพียงหน่อยเดียวก็ได้ยินเสียงปืนคำรามเลี้ยวกลับไปมองก็เห็นผิวน้ำแตกกระจาย จระเข้วัยฉกรรจ์สองตัวว่ายฮือออกห่างด้วยความตกใจ เปลืองกระสุนเปล่าๆชายต่างถิ่นเปรยออกมาเบาๆขณะเรือลำน้อยแล่นลึกไปในคลอง หนุ่มใหญ่ผิวดำกร้านตัดกับผมที่งอกขาวยืนที่หัวเรือ ชะโงกมองสองฝั่งคลองที่รกรื้อ นานทีจะเห็นเรือผูกแต่ก็ร้างไร้ผู้คน ดูเหมือนว่าการอาละวาดจระเข้เจ้าจะทำให้ชาวบ้านอพยพหนีไปไม่น้อย ลำคลองสายนี้จึงวังเวงไป เรือมาดพายมาจนสุดคลอง มีศาลเพียงตาปูข้างมะขามเฒ่าต้นใหญ่หลายคนโอบ จอมพรานจากต่างถิ่นหันไปบอกหลานชายให้เอาเรือเทียบแล้วลากขึ้นฝั่งซึ่งเป็นลานโล่ง หมอจระเข้ร่างล่ำสันหยิบธูปเทียนและหมากพลูเดินตรงไปยังศาลเพียงตา ปัดกวาดใบไม้ที่ปกคลุมจนโล่งจึงค่อยวางกระทงใส่หมากพลูและของเส้น จุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางจากนั้นก็เดินสำรวจรอบๆบริเวณ เจ้าหลานชายที่คอยที่อยู่บนเรือเห็นอามันก้มๆเงยๆตรงศาลอยู่ครู่ใหญ่ กระทั่งเดินกลับมา กลับกันโว้ยทองพรุ่งนี้ละได้เรื่องแน่ ว่าแล้วผู้เป็นอาก็ออกแรงผลักเรือลงน้ำการสำรวจสถานที่ประจันหน้ากับเจ้าแห่งสายน้ำก็เป็นอันเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ เจ้าทองและอามันพายเรือมากลับเส้นทางเดิม กระทั่งมาถึงปากคลองก็เห็นหมื่นเสือคุมพวกชาวบ้านสร้างประตูกั้นคลองจนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเร็วสมกับที่รับปากไว้ โดยเริ่มด้วยการใช้ไผ่ลำโตปักเป็นหัวรอทั้งสองฝั่งให้ชิดแน่นหนาแล้วถมก้อนหินจนมั่นคง ก่อนจะเตรียมทำบานประตูและติดตั้ง อาจารย์ไกรดูเส้นทางเรียบร้อยแล้วหรือ หมื่นเสือหันมาร้องถาม เออฉันจะกลับไปพักสักหน่อยพรุ่งนี้ละจะได้เห็นดีกันปากมือเสือจัดการที่นี่ด้วยล่ะ เจ้าคนต่างถิ่นตะโกนตอบพายเรือจากไป สองอาหลานกลับมาถึงเรือนอนในตอนเย็นเห็นคนกลุ่มหนึ่งยืนรออยู่ก่อนแล้วเป็นบ่าวไพร่ของคุณหญิงพุทธสอนนำสำรับอาหารและเครื่องใช้มาให้แล้วก็พากันกลับ อาจารย์ไกรเปิดดูสำรับอาหารล้วนแต่ของดีชวนน้ำลายสอเรียกหลานชายลงอาบน้ำแล้วจะได้กินข้าว ทั้งสองช่วยกันชำระล้างร่างกายผลัดกันถูหลังจนสบายตัวแล้วจึงผลัดผ้า ในบรรดาข้าวของที่คุณหญิงนำมาให้มีน้ำอบน้ำปรุงมาด้วย หนุ่มวัยกลางคนเปิดขวดที่บรรจุทำจมูกฟุดฟิตสูดดมแล้วบ่น ขืนใส่ไปมีหวังจับไอ้เข้ไม่ได้สักตัว ว่าแล้วก็พระไปสนใจสิ่งอื่น มีผ้าอบเล็กๆที่ใส่ผ้าซับหมากไว้ภายใน ชายหนุ่มร่างกำยำรีบคว้าขึ้นมาสูดกลิ่นระลึกถึงเจ้าของ เจ้าหลานชายชะโงกหน้ามาดูด้วยความสนใจ มันคืออะไรหรือพ่อครู เจ้าทองถามด้วยความสงสัย เรื่องของผู้ใหญ่เอ็งอย่ารู้เลยวะ อามันตอบเลี่ยงพลางเก็บผ้าไว้กับชายพกชักชวนกันทานมื้อเย็นสำรับที่นำมาให้ล้วนถูกปากสิ่งใดอร่อยลิ้นอาจารย์ไกรก็ป้อนให้หลานชายด้วยความรักและเอ็นดู อีกหน่อยเอ็งได้เป็นเขยเจ้าสัวคงได้กินแต่ของดีๆผู้เป็นอาเปรยขึ้นหลังอิ่มหนำล้างมือบ้วนปากเป็นที่เรียบร้อย ไม่รู้ว่าถึงตอนนั้นแล้วจะยังได้กินข้าวพร้อมกันอีกไหม ร่างหนาพูดต่อด้วยน้ำเสียงอะไร พ่อครูทำไม เด็กหนุ่มถามดวงตากลมโตฉายแววฉงนในคำพูดของอานัก เฮ้ยไอ้ทองเอ็งแต่งงานแล้วก็ต้องไปอยู่กับเมียสิวะส่วนอาก็เร่ร่อนไปตามเรื่อง ชายสูงวัยกว่าพยายามตอบด้วยท่าทางร่าเริง ถ้าพ่อครูไม่อยู่ด้วยฉันก็ไม่แต่ง เด็กหนุ่มต่อรอง เอ็งอย่าโยเยเป็นเด็กมีเมียแล้วก็ต้องโตเป็นผู้ใหญ่จะมัวมาคอยพึ่งอาอยู่ได้ไง เธอว่าทองเอ็งมีเมียแล้วอาจะได้หมดห่วงพ่อกับแม่เอ็งที่เสียไปแล้วก็ด้วยถ้าพลาดจากหนนี้อาก็ไม่รู้จะหาผู้หญิงที่สมกับเอ็งได้ที่ไหนเพราะที่เห็นก็มีแต่พวกไก่แก่แม่ปลาช่อนจะริจะกร้านเหลือเกินอีแบบนั้นล่ะปวดหัวตาย คนเราใช่จะอยู่กันชั่วฟ้าดินสลาย เราสองคนมีวาสนาได้อยู่ด้วยกันเท่านี้ก็ดีแล้ว จากกันด้วยเหตุนี้ยังดีกว่าเหตุอื่นหรอวะ ผู้เป็นอากล่าวปลอบใจเจ้าหลานชายที่ร้องสะอื้นเป็นเด็กซบหน้าลงกับอกหนา คิดไปก็ให้สงสารมันอยู่แต่เด็กมาถึงมีพ่อแม่ก็ไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ด้วยความเป็นเด็กเรียบร้อยและหัวดีจึงให้บวชเป็นเณรตั้งแต่ยังเล็กชีวิตแทบจะขาดความอบอุ่น ตัวอาจารย์ไกรเองก็ไม่ต่างกันนักออกพเนจรตามลำพังตั้งแต่อายุเท่าเจ้าทองแม้มีผู้คนผ่านเข้ามาบ้างก็ไม่ได้จริงจังการรับหลานชายมาดูแลในช่วงไม่กี่เดือนจึงสร้างความผูกพันอย่างประหลาด แล้วชายหนุ่มร่างกำยำก็ปล่อยให้เด็กน้อยที่หน้าละไม้หญิงคนรักเก่า นอนซับน้ำตากระทั่งหลับไปอย่างนั้น เวลาใกล้จะย่ำรุ่งเสียงสกุณาขับขานเจือแจ้วเตรียมออกหาอาหารมาจุนเจือครอบครัว ทั้งไก่บ้านและไก่ป่าต่างก็พากันโก่งคอขานส่งเสียงระเบงเซ็งแซ่ ร่างเพรียวบางขยับพลิกไปมาผิวขาวนวลพร่าเลือนในความมืดในตาดำกลับดังตากวางเริ่มเผยอปรือผ่านแผงขนตางอนงามกวาดมองหาร่างล่ำสันของผู้เป็นอาหากไม่พบเหลือเพียงตัวมันนอนลำพังในประทุนเรือ ครู่หนึ่งก็มีเสียงเรือแล่นผ่านผิวน้ำแม้เพียงแผ่วเบาแต่หนุ่มน้อยก็สำเนียกได้พรุนพรันออกไปจึงได้เห็นอามันพายเรือทั้งที่ไม่ได้นุ่งผ้า หน้าตาเยิ้มย่องผ่องใสมาแต่ไกล ไอ้ทองเพิ่งตื่นเหรอ หมอจระเข้หนุ่มใหญ่รู้สึกตกใจไม่นึกว่าหลานชายจะมาพบในสภาพนี้ พ่อครูไปไหนมา เด็กหนุ่มถามด้วยความสงสัย ไว้ถามทีหลังเถอะส่งผ้านุ่งให้อาทีสิวะ ผู้เป็นอาตอบเลี่ยงเร่งให้หลานชายหาผ้านุ่งให้แทนซึ่งเหตุที่ต้องเป็นอ้ายชีเปลือยเช่นนี้ก็เพราะเมื่อคืนมัวเพลินอยู่กับคุณหญิงจนลืมเวลารู้ตัวอีกทีก็ใกล้รุ่งให้รีบร้อนโดดลงจากหน้าต่าง เคราะห์ร้ายที่ชายผ้าดันติดกับกรอบหน้าต่างจนหลุดรุ่ย จะจัดเข้าที่ก็ไม่ทันการจึงตัดสินใจพายเรือกลับทั้งสภาพนี้ด้วยคิดว่ายังไม่ทันเช้าคงไม่มีผู้ใดพบเห็น เอ็งไปล้างหน้าเตรียมตัวเสียให้พร้อมอีกเดี๋ยวเราจะออกไปล่าเจ้าตัวร้ายกันละ หนุ่มใหญ่สั่งหลานชายขณะขมวดปมผ้านุ่งแล้วกระโดดขึ้นเรือลำใหญ่ เจ้าทองเร่งทำตามสั่งจัดแจงเรียบร้อยดีแล้วก็เห็นอามันหยิบห่อผ้าที่เหน็บเหนือหัวนอนภายในมีเสื้อยันสีแดงสดทั้งมงคลและประเจียด หมอจระเข้นามกระเดื่องนั่งพนมมือหลับตากล่าวคาถางึมงำก่อนจะสวมเสื้อยันคาดประเจียดแล้วสวมมงคล ท่าทางเข้มขลังเอาจริงเอาจังมากกว่าทุกครั้ง พี่สังรอก่อนนะวันนี้ล่ะฉันจะเอาหัวจระเข้เจ้ามาเซ่นพี่ให้ได้ ร่างกำยำกล่าวขณะจุดธูปไหว้ศพหมอสังเมื่อจัดการทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วจอมพรานแห่งลุ่มน้ำก็คว้าหอกสัตโลหะอาวุธคู่ใจ ก้าวลงเรือเล็กไปพร้อมกับหลานชาย แสงสีทองฉายฉานเริ่มต้นเช้าวันใหม่ทว่าวันนี้ผู้คนทั้งเมืองปากยมต่างก็พากันหยุดภารกิจการงานเมื่อนายพรานใหญ่หมายมั่นจะจับจระเข้ร้ายตัวลือ ที่สร้างความเดือดร้อนมานานนับเดือน สองฝั่งลำน้ำจึงคราคร่ำด้วยชาวเมืองที่มารอชมการสับประยุทธ์ระหว่างมนุษย์และสัตว์ร้าย ซึ่งจะชี้ชะตาผู้คนในเมืองนี้ ลมรำเพยพัดผืนน้ำพริ้วแผ่วเป็นระลอกคลื่น บรรยากาศเงียบสงัดเริ่มถูกทำลายด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากผู้คนที่ออยอยู่ริมฝั่ง เมื่อไม่เห็นร่างชายผู้อาสาจนลือไปว่าอาจจะแอบหลบหนีด้วยความกลัวไปแล้ว พลันเสียงซุบซิบนินทาก็เงียบลงทันทีที่เรือมาดลำหนึ่งแล่นฝ่ากระแสน้ำไหลเอื่อยซึ่งผู้ที่อยู่บนเรือไม่ใช่ใครเป็นอาจารย์ไกรหมอจระเข้ผู้ระบือนาม ยืนถือหอกคู่ใจอาวุธร้ายในมือมั่นโดดเด่นเป็นสง่าเหนือหัวเรือและผู้ที่พายอยู่ท้ายเรือคือเจ้าทองผู้เป็นทั้งศิษย์และหลานรัก เด็กหนุ่มวัยเพียงสิบหกผู้มีใบหน้าสวยหวานเกินสตรี เรียกเสียงเกรียวกราวจากสาวน้อยสาวใหญ่ที่ตั้งตนเป็นแม่ยก ต่างเอาใจช่วยให้เด็กน้อยรอดจากคมเขี้ยวของสัตว์ร้าย ครั้นแล้วหมอจระเข้ลือนามก็เริ่มต้นรำหอกที่หน้าหัวเรือเป็นการเอาฤกษ์เอาชัย ท่วงทีสง่างามเหมือนทหารเอก ความทนงองอาจสร้างความปลื้มปริ่มใจแก่สตรีสูงศักดิ์ซึ่งมารอชมที่ท่าน้ำเจ้าหยิบพวงมาลัยที่เตรียมไว้โยนออกไปเป็นสิ่งอวยชัยหวังให้ชายหนุ่มชำนะเหนือจระเข้เจ้าและเหล่าบริวาร พวงมาลัยแม้จมลงไปไม่ถึงเรือหากหนุ่มใหญ่ร่างกำยำก็หันมาส่งสายตาเป็นเชิงรู้ใจกันดี เรือมาดแล่นจนถึงปากคลองอันเป็นที่หมาย หมื่นเสือและเจ้าสัวรวมทั้งชาวบ้านที่อาสาต่างคอยอยู่ที่ด่าน ซึ่งบัดนี้ประตูกั้นคลองแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่เร่งสร้างกันหามรุ่งหามค่ำ บานประตูทำจากไม้ไผ่แน่นหนาสร้างไว้ถึงสองชั้น แม้จะพอกันฝูงจระเข้บริวารแต่กับจระเข้เจ้านั้นยังน่ากังขา อาจารย์ไกรสั่งให้หลานชายหยุดเรือที่ปากคลองขณะเจ้าตัวยังคงรำหอกอยู่ต่อไป แม้จะเปิดตัวอย่างเออกระเริกถึงเพียงนี้แต่น่าแปลกที่ผืนน้ำกลับเงียบสงัดไม่มีจระเข้สักตัวปรากฏให้เห็น ครั้นร่ายรำจนจบกระบวนหมอจระเข้นามระบือก็กลับมายืนนิ่งด้วยท่าทางขึงขังตามเดิม รออยู่ครู่หนึ่งก่อนจะก้มลงหยิบกะลาตาเดียวซึ่งอุดตาไว้ด้วยดินเหนียว ภายในบรรจุดอกไม้แห้งและเครื่องหอม อาจารย์ไกรจุดไฟให้ลุกโชนแล้วจึงโยนเขี้ยวจระเข้เจ้าลงไป จากนั้นบริกรรมคาถาแล้วลอยลงน้ำก่อนจะค่อยๆจมลง แทบจะทันทีที่กะลาจมจระเข้เจ้าและเหล่าบริวารนับร้อยก็ผุดแน่นลำน้ำและอัศจรรย์ ฝูงชนที่มารอชมต่างร้องอย่างเสียขวัญกับขนาดอันน่าพรั่นพรึงของจระเข้เจ้า ขณะที่บริวารบางตัวก็หันเหตะกายขึ้นฝั่งจนผู้คนพากันแตกหนี เมื่อจระเข้เจ้าปรากฏตัวตามอัญเชิญจอมพรานผู้อาสาก็กลับมาร่ายรำต่อไป โดยเจ้าทองเริ่มขยับผีพายหันหัวเรือไปทางปากคลอง เรือลำน้อยแล่นผ่านประตูน้ำที่เปิดไว้คอยท่าจระเข้เจ้าว่ายตามมาข้างหลังราวสัตว์เชื่องเชื่อง พลันที่เรือและจระเข้เจ้าพ้นปากคลองมือเสือและพรรคพวกที่ซุ่มซ่อนก็รีบปิดประตูกั้น เหล่าสมุนจระเข้ที่ว่ายตามจ่าฝูงพยายามชนประตูแต่ไม่เป็นผล บ้างเลี่ยงอ้อมขึ้นทางบกแต่ก็ติดกับแนวไผ่ที่ปักเป็นระเนียดป้องกัน ช่วยกันโว้ยไอ้หน้าไหนปล่อยจระเข้ตัวอื่นผ่านไปได้ข้าจะฟันยับไม่ให้เหลือ ผู้รั้งเมืองตะโกนขู่ลูกน้องและชาวบ้านที่อาสาต่างช่วยกันแทงหอกและยิงปืนยับยั้งพวกเดรัจฉาน เสียงปืนที่แผดลั่นทำลายความเงียบสงบของคลองสายน้อย เด็กหนุ่มร่างระหงจ้วงพายช้าๆให้เรือแล่นเอื่อย คราใดที่ลอบเหลียวไปข้างหลังก็ให้รู้สึกตะครั่นตะครอ เมื่อจระเข้ตัวยาวร่วมห้าวาว่ายตามมาด้านหลัง อยากจะเร่งผีพายให้พ้นก็ทำไม่ได้ด้วยต้องรอให้พ่อครูสั่ง เลี้ยวไปมองอีกครั้งแค่ความกว้างของจระเข้เจ้าก็แทบจะเต็มคลอง ดูจะเหลือสักข้างละวาเท่านั้น แล้วพ่อครูของเจ้าทองก็เปลี่ยนตำแหน่ง ขยับเข้ามายืนค่อนไปทางท้ายเรือเงื้อหอกสตโลหะพร้อมกับส่งสัญญาณให้หลานชายชะลอฝีพาย ฉับพลันอสูรกายร่างยักษ์ก็พลอยเปลี่ยนท่าทีจากว่ายเอื่อยๆตามหลัง บัดนั้นหางอันทรงพลังของมันสะบัดโบกเร็วรี่ทรงเรือนกายใหญ่โตพุ่งแหวกผืนน้ำ ทองโว้ยหลบไปที่หัวเรือเร็ว อาจารย์ไกรสั่งเจ้าหลานชายรีบทำตามคว้าไม้พายเพ่นแพรบไปที่หัวเรือ หนุ่มใหญ่เงื้อหอกเตรียมซัด แต่เงียบ สัตว์ร้ายร่างยักษ์พุบหายลงใต้น้ำมีเพียงพรายฟองผุดขึ้นเป็นสายบอกใบ้ระยะและทิศทาง อาจารย์ไกรถือหอกชะงักค้าง ลังเลว่าจะซัดออกไปทั้งที่มองไม่เห็นดีหรือไม่ ตัดสินใจเงื้อหอกขึ้นมาอีกครั้งแต่ไม่ทันเสียแล้วเรือถูกกระแทกเข้าอย่างแรงส่งให้นักล่าจระเข้กระเด็นกันไปคนละทิศละทาง โปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้าขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านกดไลค์แล้วก็กดแชร์ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ